น้ำตัวพี่หน่อยอ่ะ
เพาเวอร์แบงค์ ชอนันต์ไฟนอลครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันแบงค์
สามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอ่อชอนันต์ไฟนอลครับ
อยู่ที่
อยู่กับสกเอกวินครับ
อยู่ตรงไหนในค่ายนี้
อยู่ลานกีฬาภาคสองครับ
ที่กรุงเทพเรานี่เนาะและอยู่นั่นมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมบ้างอยู่ตอนนี้
พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ก็ที่เป็นนักมวยที่นั่นช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดจะสิบเก้าแล้ว
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบสองห้าสิบสาม
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้แบงค์ต้องมาเจอวันชนะนะเคยต่อยกับเขาไหม
เคยต่อยครับ
กี่ครั้งละ
ครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
ราชดำเนินครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนมา
ชนะคะแนนเขามาชนะเขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
เอ่อมาขาดตอนท้ายครับ
ออกมาขาดตอนท้ายเขาก็มวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอไฟต์สอง
ครับ
คิดว่าวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม
ได้ครับ
วันนี้วันนั้นก็ไม่เหมือนกันนะ
ครับ
แต่ก็ประมาทไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
เอ่อเขาต่อให้ปอนด์หนึ่งครับร้อยสี่กับร้อยห้าครับ
ร้อย อ๋อร้อยสี่ร้อยห้าแต่วันนี้ร้อยห้าเท่ากัน
ครับ
คิดว่าวันนี้ก็ย้ำเลยนะ
ครับ
เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เอ่อมาเกินปอนด์หนึ่งครับ
ปอนด์หนึ่งก็เดี๋ยวมาวิ่งกันเนาะยืดเส้นยืดสายตอนเช้าหน่อย
ครับ ครับ
ร่างกายไฟนี้
ร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
พร้อมมาเอาชนะไฟสอง
กับค่ายครับ
อ่าคุมมากี่กิโล
ผมมาสองรอบครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
เอ่อสิบสี่ไฟต์นี้สิบห้าครับ
อ่ะคนจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
เด็กอุบลเอาฝากเชิญชวนแฟนครับ
ฝากชาวอุบลเชียร์ เพาเวอร์แบงค์ ชอนันต์ไฟนอลด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
วันนี้เปิดหูก็ได้ช่องทูเลย
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีครับโอ้
ขอบคุณครับ